สวัสดีค่ะอาจารย์แม่แห่งแม่มดออนไลน์นะคะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแม่มดไฟเบอร์พลัสสูตรเจ เป็นนวัตกรรมไฟเบอร์พรีไบโอติกใหม่มาพร้อมกับเบอร์รี่ 5 สายพันธุ์สารสกัดหลักๆที่ active ในแม่มดไฟเบอร์พลัสมีทั้งหมด 17 ชนิดไม่มีน้ำตาลนะคะมีไฟเบอร์พรีไบโอติกที่นิยมมากเราเรียกว่าไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเขาจะเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นลดอาการท้องผูกและต้านมะเร็ง ไซเลียมฮัสก์ที่มีอยู่ในซองนี้เป็นไฟเบอร์ที่พรีเมียมมากช่วยดักจับไขมันใหม่ที่จะเข้าไปในมื้ออาหารแล้วก็ช่วยขับไขมันเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายออกผงสับปะรด ช่วยลดอาการท้องผูกลดอาการอืดแน่นท้องแล้วก็อย่างหนึ่งนะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นด้วย mix berry คือการรวมเอาเบอร์รี่5สายพันธุ์มาไว้ด้วยกันอยู่ในซองเนี้ย มีวิตามินเยอะมากช่วยต้านความเสื่อมของร่างกายช่วยบำรุงร่างกาย กีวีก็เป็นใยอาหารชั้นดีเลยช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์นะช่วยชะลอวัย มีเบต้ากลูแคนนะเด็กและก็ผู้สูงอายุและควรต้องกินเป็นอย่างยิ่งเลยเขาจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันนะดีขึ้นเป็นการที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่ต้นกำเนิดของการสร้างภูมิคุ้มกันเลยแล้วสารสกัดจากส้มแขกมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆเขาจะช่วยเผาผลาญไขมันเก่าที่สะสมแล้วก็ดักจับไขมันใหม่ที่จะเข้าไปมีชาเขียวอีกช่วยลดน้ำหนักเรายังมีอัลฟัลฟาที่ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้และที่สำคัญปรับสมดุลโลหิตใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงกินได้เลยมะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมากช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยเรื่องผิวแครอทก็ช่วยเรื่องบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยยังมีบรอกโคลีที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจแล้วก็โรคความดันโลหิตสูงอีก เป็นสิวจากฮอร์โมนใช่ไหมมี zinc ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพราะนั้น สิวหายผิวสวยเป็นน้ำผักและผลไม้ที่เทียบเท่ากับการกินผักและผลไม้เกือบ5กิโลเพราะนั้นนะเด็กและผู้สูงอายุกินได้ถ้าต้องการควบคุมอาหารทาน1ซองก่อนอาหารมื้อเย็นต้องการปรับสมดุลเรื่องระบบการขับถ่ายลดอาการท้องผูกท้องอืดท้องแน่นท้องเฟ้อทาน1ซองก่อนนอนผสมกับน้ำเย็นแค่1ซองเช้ามาเป็นนาฬิกาปลุกเป๊ะถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแม่มดอะไรทุกคนที่แชร์คลิปนี้นะหรือทักอาจารย์แม่มาได้ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ